ก็ผมจะใช้ Facebook นะครับผมก็โพสต์ในเฟซแล้วก็ใช้คำแบบกวนๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช้ปากพิมพ์เลย คนหน้าเดิมคนโดนทิ้งกลับมาแล้ว แล้วก็โพสต์เลขสนใจเลขไหนก็นั้นได้ สวัสดีครับ ก็ชื่ออภิชาตินะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อขวด ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการพุทธมณฑลนะครับ อาชีพเสริมก็คือขายลอตเตอรี่ครับ เป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดเลยครับ พิการทางการเคลื่อนไหว ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ต้องมีคนคอยช่วยในเรื่องการอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ถ้าอุปสรรคก็จะมีหลักๆก็คือเรื่องรถแล้วก็เรื่องหมา ซึ่งถ้าหมามันไม่เคยเห็นพวกรถไฟฟ้าหรืออะไรแปลกๆมันก็จะมีการวิ่งไล่ ถ้าฟุตบาทมันก็ไม่ไม่ค่อยเรียบบางทีขึ้นไม่ได้ เราก็ต้องวิ่งในถนน แล้วเลนที่เราข้ามมันก็จะเป็นสองเลน แล้วมันช่วงอยู่ระหว่างรอยต่อไฟแดง แล้วตรงนี้รถมันจะเยอะมาก ก็ช่วงแรกๆที่มาใหม่ๆผมก็คิดว่ามันเป็นแค่โรคธรรมดา ช่วงนั้นเราก็ยังปกติใช้ชีวิตปกติขายหวยปกติทำงานปกติ จนมันหนักขึ้นหนักขึ้น พอมันหนักสุดตรงที่รัฐบาลประกาศไม่ออกหวยว่าเออหวยจะไม่ออกอะไรเงี้ย ผลกระทบจะหนักช่วงนั้นมาก แล้วมันก็เลยมีผลกระทบกับเราขายหวยไม่ได้อะไรไม่ได้ เราออกไปก็ไม่มีคนซื้อ ช่วงนั้นก็ออกไปไม่ได้แล้วด้วยเขาก็เริ่มประกาศไม่ให้ออกทั้งวันอะไรเงี้ย ก็ต้องอยู่ในห้อง ก็ช่วงนั้นก็คือก็ใส่แมสแล้วก็ออกไปนั่งขาย อาศัยขายให้นานที่สุดอะไรเงี้ย ถึงแม้วันหนึ่งได้ไม่ถึงสิบใบก็ต้องขายเพื่อให้มันออกไปให้หมด เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากในแต่ละเดือน ก็ผมจะใช้ Facebook นะครับผมก็โพสต์ในเฟซแล้วก็ใช้คำแบบกวนๆบ้างอะไรบ้างเงี้ย ใช้ปากพิมพ์เลย ก็คือจะโพสต์แค่รูปตรงๆไปเลย แล้วก็บอกว่าคนหน้าเดิมคนโดนทิ้งกลับมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็โพสต์เลขสนใจเลขไหนก็นั้นได้ อย่างเช่นถ้ามองง่ายๆคือเหมือนเบี้ยความพิการ เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยบำนาญเงี้ย อยากให้ปรับได้ทุกคน ก็คือเป็นสวัสดิการที่รัฐทำขึ้นมากำหนดขึ้นมาเลยคือกับคนทุกกลุ่ม โดยที่ว่าไม่มีแบ่งชั้นไม่มีอะไรเงี้ย มันก็ยั่งยืน การเยียวยามันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตัวเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นสถานที่ที่คนตกงานที่ไม่มีที่อยู่เงี้ย เราจะ support เขายังไง หรือถ้ามันหมดปัญหาไปตรงนี้แล้ว แล้วคนที่ตกงาน เราจะหางานให้ยังไง ใหม่ๆโควิดเข้ามา ที่ผมไม่ไปตรวจเพราะอะไร ค่าตรวจเกือบหมื่น ผมมีตังค์วะล่ะ บางทีไปตรวจแล้วไม่เจอเสียเงินฟรีด้วยอะไรเงี้ย ผมเป็นคนพิการรุนแรงที่ต้องมีผู้ช่วย แล้วถ้าผมติดขึ้นมาปุ๊บ ใครจะช่วยเหลือ แล้วคนพิการก็ด้วยภูมิการต้านทานอ่ะ มันน้อย เป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่จะติดได้ง่าย อย่างน้อยเขาต้องมาสัมผัสตัวเราอยู่แล้วเงี้ย เขาต้องมาช่วย การดูแลหรือการปรับตัวแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนพิการบางคนที่มีผลกระทบอาจจะ ต้องอยู่กับบ้าน ต้องทำตามที่เขาบอกอย่างเงี้ย ก็อยากให้สวมแมสหรือก็ เจลล้างมือหรือการ การกินอาหารข้างนอกเงี้ยก็อยากให้ระวังนิดนึง แล้วก็แล้วก็คอยดูข้อมูลกลุ่มเสี่ยงที่ว่าเราไม่สมควรที่จะไปว่าเออเข้าไปแล้วตรงนี้มันจะเสี่ยง กับกลุ่มผู้คนเยอะๆที่เข้าไปเราก็ต้องระวังตัวเรา ถ้ารัฐบาลหันกลับมาใส่ใจในเรื่องนี้ให้มันมากขึ้นคนในประเทศเขาก็พร้อมที่จะร่วมมือทำตามอย่างเช่นช่วงที่บอกรัฐบาลประกาศให้คนหยุดอยู่กับบ้านเขาก็ทำได้กันหมด